พูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็มักจะมีคำถามมากมาย สำหรับในวงการของนักปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่ มีศรัทธา นำชีวิตเข้าสู่ บนเส้นทางธรรมเนี่ย ก็จะไม่มีความสงสัย ว่าปฏิบัติธรรมนี่คืออะไร แม้ว่าคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย จะใช้กันมานาน แต่สมัยปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผู้ใหม่อยู่เสมอๆหมายถึงว่า ใหม่ การที่จะนำชีวิตมาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันใหม่ กลายเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับคนในยุคปัจจุบัน เพราะว่า มักจะมองการปฏิบัติธรรม จะต้องบวชนะ จะต้องนุ่งขาวห่มขาวหรือโกนศีรษะ ถือศีลแปด ถือศีลห้า เข้าวัดปฏิบัติ จะต้องไปอยู่ที่วัดมองธรรมะเนี่ย ต้องไปทำที่วัดต้องไปปฏิบัติที่วัด หรือที่ที่เขาจัดเอาไว้ ถ้าเรามองแบบนี้เราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันดูจะคับแคบเกินไป เป็นเรื่องของวัดเป็นเรื่องของคนที่มีความทุกข์เป็นเรื่องของสถานที่นู้นสถานที่นี้ จะต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้มันเลยกลายเป็นภาระสำหรับคนบางคน อันนี้ก็เกริ่นเอาไว้นะแต่บางท่านที่เข้าใจดีแล้วก็อนุโมทนา อันที่จริงในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ยากเย็นแบบนั้นหรอก ปฏิคือการปฏิวัติคือการกลับ ปฏิแปลว่ากลับ ธรรมะก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นำเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาสู่จิตใจเรา ธรรมะจะสู่จิตใจเราได้นั้นเราต้องมีการปฏิ ปฏิคือกลับเอาเข้ามา มาสู่กายสู่ใจเรา อันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเรามองแบบง่ายๆนะ ธรรมะเนี่ยมีความหมายอยู่ข้อหนึ่งว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นธรรมะทั้งนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวัตถุ หรือเป็นบุคคลหรือเป็นสัตว์ ที่มีวิญญาณครอง หรือไม่มีวิญญาณครอง ก็เป็นธรรมะทั้งนั้น ทั้งรูปทั้งนาม รูปนี่คือสิ่งที่ เราเห็นได้เฉพาะทางตาทางหูอย่างเงี้ยทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสัมผัสได้แต่นามเนี่ยมันเกี่ยวกับด้านจิตใจ เป็นความรู้สึกล้วนๆ กุศล หรือความดีนี่ก็เป็นธรรมะ อกุศลหรือความชั่วร้ายก็คือธรรมะ แต่กุศลเป็นธรรมะที่เราต้องเจริญ อกุศลเป็นธรรมะที่ต้องละ หรือสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่า เป็นกุศลอกุศลแน่ที่เราสัมผัสดูได้เนี่ย มันก็คือธรรมะทั้งนั้นเพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช่ธรรมะ โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยเรามองที่ตัวเราเลย ตัวเราก็มีแต่กายกับจิตนะ อันนี้คือก้อนธรรม กายเป็นส่วนของรูปธรรม เขาไม่รู้อะไรนะ เขาทื่อๆอย่างนั้นนะร่างกายนะแต่ส่วนของนามธรรมคือจิตใจ จิตใจเนี่ยรู้อะไรได้หลายอย่าง จะเห็นว่าคนที่มีชีวิตเนี่ย จะต้องมีทั้งรูปทั้งนาม ที่มีทั้งกายทั้งใจ แต่บุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็จะมีแต่รูป ไม่มีนาม คือมีแต่กายไม่มีจิต เพราะฉะนั้นกายก็ดีจิตก็ดีรูปก็ดีนามก็ดี ก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการปฏิบัติที่ตัวเรา ที่เนื้อที่ตัวเรา ที่กายที่จิตของเราเนี่ย เมื่อเราดึงการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปมองว่าจะต้องเป็นสถานที่ หรือเป็นการกระทำอะไร นอกจากตัวเราเนี่ยมันจะมองแบบแคบเกินไป การปฏิบัติธรรมในเรื่องของกาย คือร่างกายเนี่ย เราก็ต้องทำให้ถูกต้อง ถึงเวลากิน ก็ต้องให้เขากิน ถึงเวลานอนก็ต้องให้เขานอน ถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องทำตามโอกาสของเขามันเหน็ดเหนื่อยก็ต้องพักผ่อน เวลาป่วยไข้ก็ต้องไปหาหมอดูแลรักษา คือหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยให้มันเหมาะสม ออกกำลังกาย นี่คือเรื่องของร่างกายเนี่ยคือทำกับเขาให้ถูกต้อง ธรรมะคือความถูกต้อง ทำกับเขาให้ถูกต้องคือส่วนร่างกาย กายก็ต้องไม่เบียดเบียดใครเดือดร้อน วาจาต้องไม่พูดทำให้คนต้องเดือดร้อนปฏิบัติที่กายที่วาจาเราเนี่ย คือที่เนื้อที่ตัวเราเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย ส่วนร่างกายเนี่ยโอ้ไม่จำเป็นต้องไปอดอาหารก็ได้เราทานสามมื้อก็สามมื้อแต่ถ้าคนจะฝึกให้มากยิ่งกว่านั้นเนี่ยเอาสองมื้อก็ได้อย่างพระคุณเจ้าถ้ากระฉันแค่สองมื้อ ธรรมะคือส่วนกายของท่านก็อยู่ได้ บางคนเนี่ยอาจจะฝึกขนาด ทานมื้อเดียว พระคุณเจ้าก็ฉันมื้อเดียวก็มี <laughs> ก็เป็นการฝึกส่วนของการฝึกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าให้เหมาะสมสำหรับบุคคลคนนั้น นี่ก็ส่วนร่างกายนะ คือการฝึกกาย ก็เป็นการปฏิบัติธรรมทางด้านร่างกาย ส่วนจิตใจก็เช่นเดียวกัน จิตใจเนี่ยก็คือก้อนธรรมะที่สำคัญมาก จะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ที่จิตใจ ใจที่เป็นธรรมะนั้นคือใจที่เป็นปกติเพราะปกติของใจเราเนี่ย มันเป็นกลางๆอยู่แล้วมันไม่มีความยินดียินร้าย ก็เป็นปกติอยู่อย่างนั้นผ่องใส เป็นกลางอย่างนั้น แต่เวลาผิดปกติของจิตใจนั่นก็คือเวลาที่มีอารมณ์หรือความคิดหรือสิ่งปรุงแต่งที่จรมาสู่จิต ทำให้จิตเราพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง คิดปรุงแต่งเป็นความรักเป็นความโกรธเป็นความเกลียดความกลัว วิตกกังวลอิจฉาริษยา หึงหวงหวาดระแวง ตระหนี่ เนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่จรมาสู่จิตทั้งนั้น ทำให้จิตเราเนี่ยไม่ปกตินะการปฏิบัติธรรมทางจิตนั้นก็คือการ มีสติ มีสติรักษาจิตให้เป็นปกติคือการปฏิบัติธรรมทางจิตนะมีสติรักษาจิตให้ปกติ แต่ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้มันคิด หรือห้ามไม่ให้มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น หรือห้ามไม่ให้จิตมันปรุงแต่ง อันนั้นไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมนะ เป็นการฝืนธรรมะ ไปเปลี่ยนไปแทรกแซงเขา เพียงแต่เรามีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อม จิตมันก็เป็นปกติอยู่แล้วในตัว พอมีสติเนี่ยรักษาจิต รู้สึกตัว รู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ จิตก็เป็นปกติแม้ว่าความคิดจะคิดขึ้นมาก่อน อารมณ์จะมาปรุงแต่งก่อน ถ้ามีสติรู้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะจรจากไป โดยที่ไม่ต้องค้างคาอยู่ในจิตในใจนานๆบางคนที่ขาดสติไม่มีความรู้สึกตัว ก็ทำให้ความคิดเหล่านั้นเนี่ย มันจรมาสู่จิตแล้วก็ไม่จรออกไปนะจรจัดอยู่ในจิตใจเราเนี่ยวุ่นวาย คิดข้ามวันข้ามคืนเป็นทุกข์ข้ามวันข้ามคืน อันนี้เพราะขาดสตินะ ความคิดเลยครอบงำจิตใจไว้นาน พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าสติเนี่ย เป็นเครื่องตื่นในโลก เป็นพุทธวจนะ คำว่าตื่นเนี่ย ก็หมายถึงการไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ตื่นคือความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อตื่นในโลกแล้วเนี่ยจะเกิดปัญญา รู้เท่าทันโลกถ้าเรามองมาใกล้ๆตัวเราก็คือโลกเรามองที่จิตใจเราก็ได้ใจเราก็คือโลกโลกหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยมันตื่นจากอารมณ์ต่างๆที่มันครอบงำใจ คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ มันตื่นจากการง่วงเหงาเศร้าซึม ที่มันครอบงำใจ เราจะสังเกตดูได้ เวลาเราง่วงเวลาเราหลับเนี่ยสติมักจะขาดหายไป แต่ถ้าคนมีสติเนี่ยมันไม่ค่อยง่วงหรอก มันไม่ค่อยหลับเวลาทำงานก็ไม่ค่อยหลับคือสติมันตื่นอยู่เสมอเนี่ย ความคิดหรือความง่วงเนี่ยมันก็ไม่ครอบงำท่านจึงเรียกว่าสติเป็นเครื่องตื่นในโลก จะมองดูโลกได้อย่างแจ่มชัด มองดูโลกด้วยปัญญา ไม่เข้ายึดมั่นไม่เข้าไปยึดติดจึงเรียกว่าสติเป็นเครื่องตื่นในโลก เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ย ต้องมีตัวเนี้ยคือตัวสติเนี่ย เป็นเครื่องนำพาชีวิตไป นักปฏิบัติบางท่านเนี่ย มีความฟุ้งมาก คิดมาก ทุกข์มาก จะสังเกตดูว่าไอ้ภาวะที่ฟุ้งมากคิดมากหรือทุกข์มากนั้นเป็นภาวะที่สติน้อยเกินไป หรือขาดสติไปเลย ขาดสติ ขาดการต่อเนื่อง ของการเจริญสติ เมื่อพูดคุยหรือ อยู่กับเนื้อกับตัวเราเนี่ยได้พูดคุยสติมันก็เกิด ขณะตอนนั้นเนี่ยความคิดต่างๆมันก็จะไม่ค่อยครอบงำเพราะมีความตั้งใจ ที่จะฟัง สติก็ยังเกิดขึ้นได้ตอนนั้นน่ะทุกข์จะไม่ค่อยเกิด แต่พอเผลอที่ไรเนี่ย ไอ้ความคิดก็ปรุงแต่ง เพราะตอนเผลอเนี่ย มันขาดการต่อเนื่อง พอไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเผลอไปนาน คนที่เจริญสติอยู่เสมอๆอย่างต่อเนื่องเนี่ย อาการเผลอเนี่ยมันจะน้อยลงไป และการปรุงแต่งก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น แม้เกิดอาการปรุงแต่งเหล่านั้นก็จะจางคลายไปได้ไว ญาติธรรมบางท่านก็มาถาม ทำไมถึงได้ฟุ้งมากทำไมจึงคิดมาก แล้วเวลาคิดเนี่ยเวลาฟุ้งเวลาปรุงแต่งเนี่ย เราไม่เคยให้ความสำคัญกับสติเลย เราไป สนใจแต่เรื่องความคิดการปรุงแต่งอยู่นั่นแหละอาการสนใจก็คือ เข้าไปปรุงแต่งด้วยเนี่ย โดยการไปห้ามบ้าง ทำไมมันจึงคิดมากมันไม่น่าจะคิดเลยเราก็เจริญสติมานานแล้วมันทำไมคิดมาก คือเราไปยุ่งกับความคิดแบบนั้นน่ะ แล้วก็หงุดหงิดเนี่ยเรื่องอดีตมันน่าจะผ่านไป ทำไมมันจึงไม่ผ่านไป อยากให้มันผ่านมันก็ไม่ผ่าน เรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราไม่น่าคิดแต่มันก็ต้องคิดอยู่เรื่อยมันกังวลเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปยุ่งกับความคิดที่มาปรุงแต่ง เราไม่ได้มาเจริญสติไม่ได้มารู้เนื้อรู้ตัว สติมันก็ไม่เกิดเลย ไอ้ความคิดมันก็เกิดอยู่เรื่อย ถ้าเรามาสนใจกับการเคลื่อนไหวเนี่ยพลิกมือเล่นแล้วก็รู้สึก กระดิกนิ้ว แล้วก็รู้สึก หรือหายใจเข้าลึกๆแล้วก็มีสติรู้ หายใจออกยาวๆมีสติรู้ใช่ไหมเมื่อมันคิดปรุงแต่งมากๆเราดูความคิดแล้วก็ดูไม่เป็น เข้าไปยุ่งกับความคิดเนี่ยเราต้องกลับมาดูกาย เอากายมาเป็นฐานที่ตั้ง มาเคลื่อนไหว แล้วก็เรามีสติตามรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เราจะเห็นว่าจิตเนี่ยมันจะมาแนบสนิทอยู่ที่กาย มันจะไม่สนใจไอ้ความคิด แล้วจิตก็กลับมาอยู่ที่เนื้อที่ตัวเรา แต่นี่จะไปกับความคิดแค่เนี้ย จิตมันก็หลุดออกมาจากไอ้ความคิดเหล่านั้นมีที่การเคลื่อนไหว เพราะกายของเราร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีความคิดหรอก มันทื่อๆมันไม่รู้อะไรหรอกแต่ถ้าเรามาสนใจที่กาย สติมันก็เกิดได้เหมือนกัน ยิ่งสนใจที่กายต่อเนื่องกันนานๆรู้สึกตัวที่กายร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยให้ต่อเนื่องกันนานๆมันก็เป็นการเพิ่มกำลังสติ ให้มันมากขึ้นมากขึ้น จะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้ามันมากขึ้นต่อเนื่องนานเนี่ย ไอ้ความคิดมันทำงานไม่ได้นะ อารมณ์ที่มาปรุงแต่งมันทำงานต่อไม่ได้ มันหยุดชะงัก มันขาดไปเลย ถ้าเรามารู้กับกายเคลื่อนไหวนานๆเนี่ยมีสติรู้นานๆต่อเนื่องเนี่ย จะว่าเป็นภาวะที่สติขึ้นสมองก็ได้ ถ้าสติขึ้นสมองเนี่ยมันปลอดภัยนะแต่ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่แล้วก็ไอ้ความคิดเนี่ยมันจะขึ้นสมองถ้าความคิดขึ้นสมองแล้วก็ มันอันตราย สติขึ้นสมองมากๆไม่อันตราย ทำให้จิตใจเราเป็นปกติเกิดปัญญาแต่ถ้าความคิดขึ้นสมองนี่ อันตรายที่ว่า คิดมากฟุ้งมากปรุงมาก อาจจะเกิดอาการ สมองแตกก็ได้นะมันมีสิทธิ์เนี่ยนะ เพราะนั้นไอ้เรื่องของความคิดเนี่ย ถ้าเราให้ความสำคัญมากมายเกินไปไปห้ามไปบังคับไปไม่อยากไปอะไรกับเขาเนี่ยไปยุ่งเขามากมายเนี่ยมันจะขึ้นสมอง เมื่อขึ้นสมองมันก็ฟุ้งไม่เลิก เราลองมารู้สึกตัวกับกายเคลื่อนไหว รู้กายให้เกิดความชำนาญให้ต่อเนื่องในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย สติมันก็จะขึ้นสมอง เมื่อสติขึ้นสมองเนี่ยมันง่ายแล้ว มองอะไรก็รู้สึกตัว รู้กายก็มีสติ แม้แต่ความคิดมันปรุงแต่งสติมันก็ขึ้นมาถึงขึ้นมารู้ทันในความคิดเหล่านั้น เห็นไหมเมื่อสติขึ้นสมองเนี่ยสติมันก็จะเกิดเองได้นะ เราสร้างความเคยชินที่จะรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเอง กับรูปแบบต่างๆการเคลื่อนไหวร่างกายก็ดี ลมหายใจก็ดี และต่อไปเนี่ยมันจะโยงไปสู่การเห็นจิตเห็นใจเห็นความคิดรู้เท่าทันความคิดไปเอง เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ให้เราพยายามเติมความรู้สึกไปเรื่อยๆ จะนอนจะนั่งจะยืนจะเดิน ก็ให้รู้สึก หายใจเข้าก็รู้สึกจะหยิบจะฉวยจะแต่งเนื้อแต่งตัวในชีวิตประจำวันเนี่ยแม้แต่การขับรถ เราก็สามารถที่จะรู้สึกกับปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง มันก็จะเกิดภาวะที่รู้สึกตัวไปเองพระพุทธองค์ถึงบอกว่า สติเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกเมื่อ ถ้าขาดสติเมื่อไหร่แล้วก็ ใจก็จะเป็นทุกข์ทุกข์เพราะความคิดปรุงแต่งนี่แหละถ้าจะมีสติเมื่อไหร่แล้วก็ สติก็จะพาจิตออกจากทุกข์ได้ เพราะนั้น ญาติธรรม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญให้มากๆเนี่ยกับการเจริญสติในชีวิตประจำวันเห็นความสำคัญกับสติมากๆสติก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆ และเราจะรู้ว่า ความสุขเนี่ยอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเนี่ยมีสติ